พลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวง นายสมชายเอื้ออมรสุข นายกสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทย พร้อมคณะกรรมการสมาคมอนุเคราะห์คลองเตย ร่วมเดินทางมาณโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรป่าละอู ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อทำกิจกรรมมอบอุปกรณ์การเรียน พร้อมทั้งมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนจำนวน 200 คน พร้อมทั้งมอบอุปกรณ์กีฬาให้แก่โรงเรียน และมอบเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนพร้อมมอบเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับตำรวจตระเวนชายแดนอีกจำนวน 10 เครื่อง นำไปแจกให้กับโรงเรียนที่อยู่ตามแนวชายแดน ใช้ประกอบการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังมอบถุงยังชีพ ข้าวสารอาหารแห้ง แว่นสายตา พร้อมไม้เท้าพยุงผู้สูงอายุให้กับชาวบ้านในพื้นที่ จากนั้นได้เดินทางไปค่ายพระราม 6 เพื่อมอบเงินจำนวน 200,000 บาท สมทบทุนร่วมสร้างบ้านพักฟื้นให้กับข้าราชการตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ รวมถึงร่วมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ลดสภาวะโลกร้อนในโอกาสนี้
พลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวง ร่วมกับนายสมชายเอื้ออมรสุข นายกสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทย มอบทุนการศึกษาจำนวน 200 ทุน เครื่องคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์การเรียน กีฬา ให้กับเด็กนักเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวร ป่าละอู ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ห่างไกล และเด็กนักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ขาดแคลน เพื่อส่งเสริมการศึกษาให้เด็กๆ พร้อมมอบเงินอีกจำนวน 200,000 บาท เพื่อร่วมสร้างบ้านพักฟื้นสำหรับข้าราชการตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ และสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ให้กับกองทุนบ้านพักฟื้น ค่ายพระราม 6 กองกำกับการ 1 กองบังคับการฝึกพิเศษ
พลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวงและนายสมชายเอื้ออมรสุขนายกสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทยพร้อมคณะกรรมการสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยร่วมเดินทางมาณโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรป่าละอูตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อทำกิจกรรมมอบอุปกรณ์การเรียนพร้อมทั้งมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนจำนวน 200 คนพร้อมทั้งมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนและมอบเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนพร้อมมอบเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับตำรวจตระเวนชายแดนอีกจำนวน 10 เครื่องนำไปแจกให้กับโรงเรียนที่อยู่ตามชายแดนใช้ประกอบการเรียนการสอนนอกจากนี้ยังมอบถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้งแว่นสายตาพร้อมไม้เท้าพยุงผู้สูงอายุให้กับชาวบ้านในพื้นที่ จากนั้นได้เดินทางไปค่ายพระราม 6 เพื่อมอบเงินจำนวน 200,000 บาทสมทบทุนร่วมสร้างบ้านพักฟื้นให้กับข้าราชการตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่รวมถึงร่วมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติลดภาวะโลกร้อนในโอกาสนี้
พลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวง พร้อมนายสมชายเอื้ออมรสุข นายกสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทยพร้อมคณะ เดินทางไปเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรป่าละอู ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมมอบอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา และทุนการศึกษา ให้นักเรียน 200 คนคนละ 300 บาท และมอบคอมพิวเตอร์ให้กับตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน 10 เครื่อง พร้อมมอบถุงยังชีพ ทั้งข้าวสารอาหารแห้ง ให้กับชาวบ้าน ขณะเดียวกันยังได้มอบเงิน 200,000 บาทให้กับค่ายพระราม 6 กองกำกับการ 1 กองบังคับการฝึกพิเศษ เพื่อร่วมสร้างบ้านพักฟื้นสำหรับข้าราชการตำรวจ ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ ก่อนจะร่วมกันปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ลดภาวะโลกร้อน ภายในค่ายพระราม 6
ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์วันนี้พลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวงอดีตที่ปรึกษาพิเศษตร.และที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทยร่วมกับสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทยโดยนายสมชายเอื้ออมรสุขนายกสมาคมพร้อมด้วยกรรมการสมาคมร่วมจัดกิจกรรมมอบทุนการศึกษาอุปกรณ์การเรียนการสอนอุปกรณ์กีฬาแก่เด็กนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์และอยู่ในพื้นที่ห่างไกลที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรบ้านป่าละอูอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 มกราคม 2567นอกจากอุปกรณ์การเรียนการสอนและทุนการศึกษาแล้วสมาคมยังได้นำถุงยังชีพไปแจกให้กับชาวบ้านรวมไปถึงแว่นสายตาให้กับผู้ที่มีปัญหาทางสายตาพร้อมทั้งมอบไม้เท้าช่วยพยุงให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่อีกด้วยและได้มอบเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน3เครื่องให้กับทางโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนได้ใช้ประโยชน์ในการศึกษารวมถึงมอบทุนอาหารกลางวันให้กับทางโรงเรียนจากนั้นช่วงเช้าวันที่ 19 มกราคมพลตำรวจเอกสมพงษ์พร้อมด้วยนายสมชายและกรรมการสมาคมได้ร่วมกิจกรรมปลูกป่าทดแทนภายในพื้นที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรและยังได้มอบเงินสนับสนุน 100,000 บาทไว้เพื่อซื้อต้นกล้าและอีก 100,000 บาทเพื่อช่วยเหลือตำรวจตระเวนชายแดนที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่อีกด้วยสำหรับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรเปิดการเรียนการสอนให้กับเด็กทุกช่วงวัยทั้งช่วงก่อนวัยเข้าเรียนช่วงอนุบาลประถมไปจนถึงระดับมัธยมศึกษารวม 144 คนครูผู้สอนที่เป็นตำรวจตระเวนชายแดน 9 นายและผู้ดูแลอีก 2 นาย
พลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวงอดีตที่ปรึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมนายสมชายเอื้ออมรสุขนายกสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทยมอบอุปกรณ์การเรียนและมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรป่าละอูอำเภอหัวหินประจวบคีรีขันธ์จำนวน200ทุนพร้อมมอบอุปกรณ์กีฬาเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียน10 เครื่องเพื่อนำไปแจกจ่ายให้โรงเรียนในพื้นที่ที่ขาดแคลนได้ใช้ประโยชน์ทางการศึกษานอกจากนี้ยังมอบถุงยางชีพให้กับชาวบ้านในละแวกนั้น
ก่อนที่จะเบรกครับช่วงนี้ไปดูข่าวดีๆกันหน่อยดีกว่าครับทางพลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวงนะครับที่ปรึกษาพิเศษตำรวจร่วมกับสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทยก็ไปมอบอุปกรณ์การเรียนแล้วก็ทุนการศึกษาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรบ้านป่าละอูที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันครับทางพลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวงร่วมกับสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทยจัดกิจกรรมมอบทุนการศึกษาอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาและก็กระบอกน้ำให้กับน้องๆเด็กๆนักเรียนนะครับแต่ในครั้งนี้ไม่ได้ไปช่วยไปดูแลแต่น้องๆเด็กนักเรียนเท่านั้นไปดูบรรดาคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองด้วยนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยยังได้ไปมอบถุงยางชีพให้กับผู้ปกครองพร้อมกับเสื้อแล้วก็แว่นสายตายาวสำหรับอ่านหนังสือ
ครับ
รวมถึงไม้เท้าช่วยพยุงให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่ด้วยโดยทางคณะเนี่ยเขาก็มอบเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน3เครื่องให้กับทางโรงเรียนเพื่อจะให้น้องๆนักเรียนเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ในการศึกษากันต่อไปนอกจากนี้มอบของมอบอะไรช่วยเหลือแล้วก็ยังได้มอบทุนการศึกษาไว้เพื่อเป็นการเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับทางโรงเรียนด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ต้องยอมรับเรื่องของอาหารนักเรียนในโรงเรียนอาหารกลางวัน
อืม
อืม
เป็นประเด็นที่หลายๆ
เป็นประเด็น
ค่ะ
คนติดตามกันอยู่
ครับ
ทางกลุ่มนี้เขาก็ไปก็อยากจะช่วยเหลือว่าอยากให้น้องเนี่ยกินอิ่มกิน
ครับ
ค่ะ
ของที่มีคุณภาพนะครับปัจจุบันนี้ทางโรงเรียนเนี่ยก็เปิดทำการเรียนการสอนชั้นเด็กก่อนวัยเรียนชั้นอนุบาลชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 รวม 8 ชั้นเรียนด้วยกันนะครับที่โรงเรียนนี้ มีนักเรียนอยู่ 144 คนครูตำรวจตระเวนชายแดน
อืม
9 นายแล้วก็มีผู้ดูแลเด็กอีก 2 คนครับเนี่ยดูในถาดอาหาร
โอ้โหเต็มทุกถาดเต็มทุกหลุม
อือหือ
ไข่พะโล้นะ
อิ่มไปถึงเย็นเลยนะคะเนี่ยเออ
โอ้โหน้องๆใส่ชุดสวยมากเลยลูกนะครับ
โอ้อยากให้ทุกโรงเรียนน่ะน้องๆได้ทานอาหารแบบเต็มจานแบบนี้นะคะ
ครับ ใช
ครับ
่
อ่ะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ครับ
ครับ
นะคะทั้งตำรวจตระเวนชายแดน
ครับแล้วก็ทางพลตำรวจเอกสมพงษ์ด้วยรวม
อ่ะ
อ่าสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยนะ
ถึง สมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศ
พลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวง ร่วมกับนายสมชายเอื้ออมรสุข นายกสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทย พร้อมคณะกรรมการสมาคมอนุเคราะห์คลองเตย ร่วมเดินทางมาณโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรป่าละอู ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อทำกิจกรรมมอบอุปกรณ์การเรียน พร้อมทั้งมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนจำนวน 200 คน พร้อมทั้งมอบอุปกรณ์กีฬาให้แก่โรงเรียน และมอบเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียน พร้อมมอบเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับตำรวจตระเวนชายแดนอีกจำนวน 10 เครื่อง นำไปแจกให้กับโรงเรียนที่อยู่ตามชายแดนใช้ประกอบการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังมอบถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้งแว่นสายตา พร้อมไม้เท้าพยุงผู้สูงอายุให้กับชาวบ้านในพื้นที่ นอกจากนี้ได้เดินทางไปค่ายพระราม 6 เพื่อมอบเงินจำนวน 200,000 บาท สมทบทุน ร่วมสร้างบ้านพักฟื้นให้กับข้าราชการตำรวจ ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ รวมถึงร่วมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติลดภาวะโลกร้อนในโอกาสนี้ด้วย
พลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวง นายสมชายเอื้อมอมรสุข นายกสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทย พร้อมคณะกรรมการสมาคมอนุเคราะห์คลองเตย ร่วมเดินทางมาณโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรป่าละอู ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อทำกิจกรรมมอบอุปกรณ์การเรียน พร้อมมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนจำนวน 200 คน พร้อมทั้งมอบอุปกรณ์กีฬาให้แก่โรงเรียน และมอบเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียน พร้อมมอบเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับตำรวจตระเวนชายแดนอีกจำนวน 10 เครื่องนำไปแจกให้กับโรงเรียนที่อยู่ตามชายแดน ใช้ประกอบการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังมอบถุงยังชีพ ข้าวสาร อาหารแห้ง แว่นสายตา พร้อมไม้เท้าพยุงผู้สูงอายุให้กับชาวบ้านในพื้นที่ จากนั้นได้เดินทางไปค่ายพระราม 6 เพื่อมอบเงินจำนวน 200,000 บาท สมทบทุนร่วมสร้างบ้านพักฟื้นให้กับข้าราชการตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ รวมถึงร่วมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติลดสภาวะโลกร้อน